มีอะไรให้เล่นมั่งอ่ะ
มีชิงช้าด้วย
มีเยอะไหม
เยอะ
หนูเล่นอะไรแล้วมั่ง
เล่นชิงช้ากันสไลเดอร์
ไปพา เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่บีมดูกับพี่ไบร์ทพาเล่นเยอะๆหน่อย
นี่
สนุกไหม
หนู
โอเค อาจจะเล่นอะไรต่อ นี่ขี่ทั้งม้าทั้งเต็มเลยเนี่ย
นี่อันนี้
ไหนเขาเล่นยังไง
มาหมุนให้ด้วย
โจเล่นไม่เป็น โอ้มันจะพังแล้วมั้ง มันต้องมาเล่น3 คน ให้พาไปดูหุ่นยนต์ดิ มีหุ่นยนต์อะไรมั้ง เดินดู
มี
มีหุ่นอันนั้นคือหุ่นยนต์อะไร
ไม่รู้
ทรานส์ฟอร์เมอร์เหรอ
มี
อันนี้คือซูเปอร์แมนเหรอ
อะไร
อู้
มี
สวยจัง
แล้วก็มีสีแดง
ไหน ไม่พาดูให้หมดกันดิยังดูไม่หมดเลย ยังดูไม่หมดเลยอะรอก่อน อ้าว เดี๋ยวรอด้วยรอด้วย รอด้วย ขึ้นชิงช้าเหรอ
ชิงช้า
ไม่ขึ้นสไลเดอร์เหรอ
ขึ้นแล้ว
อ๋อตอนนี้อย่ามันล่มดิ ทำไมหนูไม่ชวนนโมมาด้วยล่ะ
มง ก็พ่อไม่พาไปบ้านน้ำมง
พนัทไม่อยู่เนี่ยดี โอ้มีหุ่นยนต์เลอะเยอะเลยนู่นอันนี้ตัวอะไรนู่น
จะไปหาพ่อนะ
สีเหลืองนู่น
ดูนะเนื้อตาตั้ง โอ้
ไม่ไทยกินอย่างเดียวเลยไม่ไทยอ่ะ
ไม่กินอย่างเดียวเลย
เฮ้ย อันนั้นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าเนี่ย เขาถืออะไรอ่ะถือปืน อ้าวออร์แกนหายไปไหนละ ไม่ใช่ออร์แกนหาย อ่ะมันอยู่นี่ได้ไง ไปลื่นลงนี้แล้วก็พาไปลื่นตรงนู้นด้วย
ตัวเนื้อมันพันแล้วมันแตก
อ๋อมันแตกตัวนี้ยังไม่แตกเลยตัวนี้ยังสวยๆอยู่เลย
มาดูตัวนี้กัน
ฝนตกเหรอทำไมมีน้ำนี่
มาดูตัวนี้กัน
อ๋อเขารดน้ำต้นไม้
ดูตัวนี้กันนะ
เย็นร่มรื่นดีไหม
ลืมแต่ว่าดูตัวนี้กันก่อน
ไหนอ่ะ มันจะลงข้างไหน
ตอนนู้น
เนี่ย เอาแกนหายอีกละ ใครแอบอยู่นี่นะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ถ่ายข้างล่างก่อนนะอย่าลงไป
โอเคโอเค หนูหนัก
จ๊ะเอ๋
พอนะพ่อโจไปนั่งรอนะหนูเล่นรอนะ โอเคไหม
ไม่เอา
มันเนี่ยพ่อโจนั่งรอตรงนั้นน่ะตรงกับแมวอ่ะ
จะให้ถ่าย
พ่อโจจะนั่งรอกับเหมียวอ่ะ
ไหน
เห็นเหมียวไหม เล่นเล่นไหนลองทำให้สูงสูงสิ
ได้เลย ได้เลย
สูงสูง
เขามีขายทุเรียน
นี่
โลละ200
ใคร
เนื้อ
ที่ไหน
ตรงนั้นแหละ แวะไหม
ไม่รถเยอะ
เดี๋ยวพาไปเล่นอ่านเยอะๆกัน
นี่ไปขี่ม้าโยกให้ดูหน่อยเขาเล่นยังไง
เหนื่อยไหมเยอะ
นี่ไงมีอะไรโยกๆบ้างไง
อันนี้เยอะมาก
มันคือยีราฟ
ที่โรงเรียนก็มี
มันคือ ชีราฟ
ตาอยู่โรงเรียนชอบทำแบบนี้มาก
เหรอนี่เขามีที่จับอยู่
นี่มัน ดูแล้ว
อ่ะ อันไหนสนุกที่สุดลองดูดิ
ชิงช้า
ไม่อันไหนโยกดีนี่ไงอันนี้ก็อันฮิปโปลองขึ้นฮิปโปสิขึ้นได้ไหม
พี่ฮิปโป ไม่ใช่มีตา
ทำไมพี่เป็ดหัวทิ่มอย่างนี้ล่ะ
พี่เป็ดตาย
อ๋อเหรอ อันนั้นพี่อะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็มี พี่แมว แล้วก็พี่ยีราฟ
ไม่ใช่ยีราฟพี่ม้า
พี่หมา ตอนนี้มีตาด้วย
ไหนตาเขาสีอะไร
นี่ สีเหลืองและสีดำ
เหรอ ที่โรงเรียนหนูก็มี แบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพาไปดู
ช้าง
อันนี้มีสองคน
มันหมุนไม่ได้ มันไม่ balance ละ นี่ไงพี่ช้าง
แม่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  น่าจะก็จับไม่ได้สิ
เดี๋ยวจะอ้าว กระโดดก็วิ่งไม่ทันสิ
แม่
หิวน้ำเหรอไปกินน้ำใช่ไหมน่ะ
เจ้าหมี
อ้าวเหมียวมาจากไหนเนี่ย เมียว เมียว
เขาสนิทมากเลย
เมียว
ไม่มีอะไรให้กิน
เมียว เมียวไม่มีอะไรให้กินเลย เอาตังค์ไป ซื้อขนมเองกินได้ไหม เมียว นี่น่ากลัวจัง
มันอ้อนพ่อ
เนี่ยเขาอยากกินไงแต่เขาก็ไม่หิวหรอกดูแล้วอ่ะ
งับเขาให้
แกมบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย